KAZE คันนี้แต่งไปเกือบ หกหมื่น บาท แต่ว่าขายแค่ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย ไปดูอะไรกัน ชุดล้อหน้าหลังนะครับผมใช้ของ G Pro วัน ตัวนี้เนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะ ขาจานก็ใช้ของ G Pro วัน นะครับ แค่ขาเนี่ยก็ สี่พันห้าร้อย แล้วตะเกียบก็เป็นคาร์บอนของ G Pro วัน เหมือนกันนะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะ ขับ สิบเอ็ด speed นะครับผม shifter หนึ่งศูนย์ห้า แต่ตีนผีใช้ Dura-Ace นะจ๊ะ มือเบรกใช้ของ Shimano Tiagra นะครับผม แฮนด์ก็แน่นอนต้องใช้ของ G Pro วัน นะครับ คาร์บอนด้วย ยาง Schwalbe One ตัวนี้ของใหม่เอี่ยมนะครับผมเพิ่งใส่ตะกี้นี้สดๆร้อนๆ โซ่ก็ใช้โซ่ เค เอ็ม ซี ตัวใหม่นะครับผม อันนี้คือของใหม่แกะกล่องเลยนะ แค่ล้อตะเกียบแล้วก็จานเนี่ย แค่นี้ก็เกิน สามหมื่น แล้วนะ ไปขนาดนี้ขายแค่ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทอย่างคุ้มบอกตรงๆ มาจัดกันได้ ตัวนี้เป็นมือสองนะครับผม